ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสระแก้ว สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก ก็พบกับลุงแหวงตูดเหล็ก พาละพาแอล สไตล์สองล้ออีกครั้งนะครับ แอลก่อนอายุหกสิบ ก็ได้แอลฟังตายเด้อนะครับ วันนี้ลุงแหวงก็กำลังจะเดินทางไป อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้วนะครับ ว่ากันว่า ช่วงนี้ ผีเสื้อกำลังเยอะ ลุงแหวงกำลังจะไปตามล่าหาผีเสื้อ มาให้เพื่อนๆได้ดู กันนะครับ ใครหลายๆคน แห่กันไป ล่าทะเลหมอกกันแถวภาคเหนือ แต่ลุงแหวงไม่ไปสองปีแล้วครับไม่ได้มีโอกาส ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเที่ยวทางภาคเหนือ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง ทางเข้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติปางสีดาแล้วนะครับ ก็ต้องจอดจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน
เที่ยวหรือมาพักคะ
มาพักด้วยครับมาเที่ยวด้วยครับ
พักด้วย
ครับผม
เที่ยวด้วย นี่ค่าเข้าค่ะผู้ใหญ่คนละสี่สิบค่ารถยี่สิบฉีดยาวัคซีนมาครบไหมคะ
เป็น สามเข็มแล้วครับ
ขอดูหลักฐานด้วยค่ะ
เดี๋ยวสัก ดูเลยนะ
หลักฐานการฉีด
อ๋อโอเคโอเคครับ
เอาพร้อม
จ้าจ้าจ้าเจอเย็นเย็น
อันนี้เสียค่าเข้าแล้วก็ไปเสียที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวนั้นเสียพื้นที่กลางเศรษฐกิจ
จ้า ใจเย็นเย็นครับ วันนี้คนเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่เนาะแต่ส่วนมากมาเที่ยวแล้วกลับหรือยัง
จะ ค่ะเที่ยวไปกลับ
ครับ
ถ่ายรูปไว้นะคะ
ถ่ายไว้ครับนี่ครับ
โอเค
เข็มสาม
อ๋อเอาแต่เข็มสาม
ลงไป จ้า
โอเค สิบบาท
หรือจะดูเข็มหนึ่งเข็มสองด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ นี่เข็มหนึ่งเข็มสองก็ต้องมีเข็มสาม ปิดจะให้เช็คอินขาเข้าอยู่
ยังครับเหลืออีกอีกอีกหกปี <laughs> ใจเย็นๆยังอย่าอย่าเพิ่งถึง เดี๋ยวจะหมดแรงซะก่อน
ขอเที่ยวกัน
<laughs> สโลแกนของผมเที่ยวก่อนอายุหกสิบ <laughs> เจอพี่ลิงเขาให้ ฮัลโหล โอ้โห มันกลัววิ่ง วิ่งหลบเข้าป่าหมดแล้ว ถึงแล้วครับลานกลางเต็นท์ จุดชมวิว ขึ้นไปอีกห้ากิโลเมตร ตอนนี้เรามาที่ลานกลางเต็นท์ก่อน หาจุดกลางเต็นท์ให้ได้ก่อน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นห้าโมงสิบเจ็ดนาที เราก็กำลังจะ ขึ้นไปที่จุดชมวิว จาก จุดกลางเต็นท์ขึ้นไปอีกประมาณห้ากิโล จะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกณจุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติปางสีดา แล้วก็ เจอ น้องๆมาจากปราจีนบุรี อีกคันหนึ่งขับ ขับยามาฮ่า เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า มา มากับ แฟนเขา มากันสองคนคืนนี้คิดว่าจะ ต้องได้ นอนเหมาลานคนเดียวแล้วเออ พอดีมีเพื่อนบ้านมาค่อยยังชั่วหน่อยไม่เหงาคืนนี้ไม่เหงา โอ้โหนก เฮ้ย เหมือนจะเป็นนกเงือก อุ้ยนกเงือกจริงๆด้วย อ๋อว่าจะจอดถ่ายรูปซะหน่อย นกเงือก นกเงือก เขาตกใจเสียงเครื่องยนต์ เลยบินหนี ถ้าเราเห็นแต่ไกลๆนะมีกล้องซูม เจอนกเงือกด้วยครับท่านผู้ชม แต่น่าเสียดายกล้องเราซูมไม่ได้ เฮ้ย อุ้ยไก่ป่า ไก่ป่า โอ้เห็นแต่ไกลๆเนาะ วิ่งเข้าป่าไปแล้ว ไก่ป่าตัวผู้อย่างสวยเลย บริเวณนี้ก็คือ บริเวณจุดชมวิวกมที่ยี่สิบห้า ของอุทยาน แห่งชาติ ปางสีดา ก็บรรยากาศก็ขมุกขมัว พระอาทิตย์ ช่วงนี้ มันจะตก เยื้องไปทาง ทางไหนอ่ะ <laughs> มันก็เยื้องไปทางตะวันตกนั่นแหละ <laughs> แต่แต่มันไม่ได้ออกมันมันมันไม่ได้ตก มาบริเวณแนวเขาแนวนี้ ถ้าเป็นช่วง เดือน ช่วงหน้าฝน พระอาทิตย์จะตกแนวนี้พอดี แนวยอดเขา แนแนวเขาใหญ่ ระหว่างทางก็จะมีผีเสื้อ บินอยู่ ตลอด โอ้โหเยอะมากผีเสื้อเยอะมาก